สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทางช่องของเรา จะพาท่านตามไปดูไดโนเสาร์ครับ ไดโนเสาร์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่ยังหลงเหลือในโลกของเรานะครับ หน้าตาเป็นอย่างไร เขาจะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์เล็ก พันธุ์เล็กสุดนะครับหรือสุดกว่านี้ก็ยังมีอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูไดโนเสาร์ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับขยายหน่อยเป็นยังไง นู่นนะครับ เขากำลัง อยู่บนใบมะเขือครับ กำลังที่จะ ทำมาหากินนะครับ รอที่จะงับแมลง ที่จะบินผ่านมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาเองเขาก็ ถือว่าเป็นผู้ที่ มีความเชี่ยวชาญในการจับแมลงกินเป็นอาหาร นะครับเนี่ยครับไดโนเสาร์ขนาดแท้เลย นะครับ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอ ครับ เราไม่ได้มีตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม ตามไปดูอีกนะครับตาม แมกไม้ชายคาแถวๆนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีให้เราชม นะครับ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอครับ นี่ตะไคร้ครับ นะ อ้าวนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะไดโนเสาร์พันธุ์เล็กสุด น่าจะเป็นพี่เป็นน้องกันกับตัวก่อนนั้น ที่เกาะอยู่บนไม้มะเขือครับ อันนี้ก็อยู่ที่ ลำไม้ครับท่านผู้ชมครับมองเราด้วยตาหวานเยิ้มเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็ ไดโนเสาร์ที่ยังหลงเหลือให้เราได้เห็นอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชม พบกันในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ